คอหวยแห่ไหว้แม่ยางคำแม่ตะเคียนทองหาเลขเด็ด สามตัวโผล่ชัดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านโคกข่าอำเภอ ศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้พากันแห่กราบไหว้ขอพรแม่ยางคำแม่ตะเคียนทอง ขอเลขเด็ดนะคะหลังพบอยู่จมอยู่ที่ลำน้ำเปล่านะคะแต่ขุดไม่ขึ้นสุดท้าย ต้องนิมนต์พระมาอัญเชิญขึ้นไปอยู่ที่วัดนะคะ ที่วัดราชสามัคคีธรรมบ้านโคกข่าตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะคะมีชาวบ้านจำนวนมาก แห่นำดอกไม้ธูปเทียนบายสีขันหมากเบ่งมากราบไหว้บูชาท่อนไม้ตะเคียนทอง และต้นยางขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านขุดพบในลำน้ำเปล่า แล้วอัญเชิญมาไว้ที่วัดราชสามัคคีธรรมเมื่อวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมานะคะ โดยหลังจากจุดธูปไหว้ขอพรขอโชค ขอลาภกันแล้วนะคะก็ไม่ลืมทาแป้งนะคะ ทาแป้งหาเลขเด็ดนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมี แป้งเป็นของตัวเองนะคะมาโรยมาถูนะคะ แล้วก็จุดธูปกำยานขอเลขเด็ดปรากฏว่า เลขโผล่มาจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะเลขที่โผล่คือสองห้าห้านะคะ หกแปดเก้านะคะหกแปดเก้าแล้วก็ นี่เลยนะคะ บางคนก็ไปเอาแป้งลูบๆถูๆที่แม่ตะเคียนนะคะ ปรากฏว่าเห็นเลขโผล่เช่นกันนะคะ ในแทนชัยเนตรผู้ใหญ่บ้าน บ้านโคกข่านะคะหมู่แปดตำบลบ้านโป่งเปิดเผยว่า เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมามีผู้รับเหมาสร้างฝายน้ำล้นกั้นลำน้ำเปล่าบริเวณบ้านห้วยพึ่งตำบลบ้านโป่ง แจ้งว่ารถแบ็คโฮขุดดินได้ไปพบท่อนไม้ขนาดใหญ่หลายท่อนคาดว่าเป็นท่อนไม้ตะเคียนจมอยู่ในดินชาวบ้านจึงรวมตัวกันทำพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนขึ้นมาบนบกแต่ต้นตะเคียนก็ไม่ยอมขึ้น ชาวบ้านจึงนิมนต์พระชัยสิทธิ์ สิทธิธรรมโมพระลูกวัด ราชสามัคคีธรรมเดินทางมาทำพิธีอัญเชิญไปที่วัดเพื่อให้ช่วยสร้างหอระฆังและกำแพงวัดปรากฏว่าคนงานสามารถนำต้นตะเคียนทองและก็ต้นยางขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ พบเป็นต้นตะเคียนทองกว้างสามเมตรนะคะยาวห้าเมตรส่วนต้นยางกว้างหกเมตร ยาวสิบห้าเมตรโดยก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านฝันว่า แห่ท่อนไม้เข้าวัดจึงเชื่อว่าเจ้าแม่ทั้งสองต้องการมาสร้างบุญกุศลชาวบ้านจึงรวมตัวกันตั้งชื่อว่าแม่ยางคำและแม่ตะเคียนทอง และก็ทำพิธีอัญเชิญมาไว้ที่วัดโดยผู้รับเหมาขนมาส่งที่วัดให้ฟรีๆไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ แน่นอนนะคะ ชาวบ้านเมื่อทราบข่าวนะคะ ก็มาส่องที่แม่ยางคำแล้วก็แม่ตะเคียนทองเลยนะคะ แล้วก็ที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อเลขรถที่ขนแม่ตะเคียนมานะคะ คือเลขรถแมคโครแล้วก็รถเทลเลอร์นี่นะคะ ปรากฏว่าเลขตรงกันเป๊ะเลยนะคะ คือสามหกห้านะคะ เลขทะเบียนรถตรงกันเป๊ะเลยสามหกห้านะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีคนไปจุดธูปกำยานนะคะ บูชาเสี่ยงโชคขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนกับแม่ยางคำนะคะ ปรากฏว่าได้เลขสองห้าห้ากับหกแปดเก้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขตัวเลขดังกล่าวนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้เกลี้ยงแผงนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ